สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ค้ามีงานไม้หัวนะคะ เป็นไม้หัวจริงๆ ที่แม่ค้าวางใส่ถาดไว้เนาะ งอกแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเนี่ยค่ะ เป็นกอแบบนี้เลย นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ เช่นต้นนี้นะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่านารีบูรพานะคะ น้องกัดสีและก็ป้ายด้วยนะคะ งานหัวตัวนี้ก็จะเป็นหัวใหญ่สองหัวคู่แบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หัวละห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ห้าสิบบาท แม่ค้าจัดส่งให้นะคะ ห่อตุ้ม ห่อกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็รักษาใบส่งไปให้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้งานไม้หัวแล้วก็สวยเลยนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้ วันนี้มันก็จะมีแบบที่แม่ค้าโชว์เนี่ยค่ะ แต่มีอย่างละไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวนารีบุรพาต้นแรกที่แม่ค้าแจ้งไปเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นพรพระร่วง อ่าสำหรับพรพระร่วงเนี่ยหัวเขาก็จะไม่ใหญ่มากหรอกนะคะเนี่ยค่ะ หัวประมาณนี้ห้าสิบบาทเท่ากันทุกต้น ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นเทพสายลุง ตัวนี้เป็นหน้าแผงป้ายน้ำตาลนะคะ ป้ายน้ำตาล ตัวนี้สวยๆด่างเหลืองนี่นะคะ ตัวนี้คือณเมืองนนท์เนี่ยนะคะ ณเมืองนนท์แล้วก็ส่วนสีแดงจัดแบบนี้นะคะ เป็นเงาควับเลย ตัวนี้ชื่อว่าเสน่หานะคะ ชื่อว่าเสน่หา แม่ค้าขายราคาเดียวนะคะห้าสิบบาทเนาะห้าสิบบาท ส่วนต้นสวยๆตัวนี้นะคะ ติดป้ายแล้ว ตัวนี้คือองค์หญิงชื่อยาวหรือองค์หญิงอนัญญาพนาวันเนาะ ก็จะมีหน่อมีอะไรให้ดูแล้วนะคะ ส่วนสีแดงสดนะคะ สีแดงสดต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกของตัวที่มีชื่อว่าชายชนกับคุณหญิงนะ บวกกันได้เป็นไม้ใบยาวหน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ ราคาห้าสิบบาท ต้นนี้ลูกไม้อีกเหมือนกัน ชื่อว่าลูกสุดปรารถนานะคะ ตัวนี้ชื่อว่าลูกสุดปรารถนาเนาะ อันนี้สวยมาก แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ลูกไม้ชายชนเมื่อกี้สวยนะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้นะคะ ชื่อว่าแววดาว ชื่อว่าแววดาวนะ เป็นไม้สีออกทอง แล้วก็จะกัดเนี่ยค่ะ กัดเม็ดสีแดงแบบนี้ ส่วนต้นนี้นะคะที่เห็นงอกมาเนี่ย ตัวนี้คือหนุมานจองถนน เผื่อเพื่อนๆท่านใดชอบไม้โบราณนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว ง้าวกวนอูนะคะ จะเป็นง้าวกวนอูเดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ นี่หน้าสวยๆแบบนี้ ลายแบบนี้นะคะ ชื่อว่ามนเทียนทอง เป็นไม้โบราณนะคะ ชื่อว่ามนเทียนทอง ส่วนนี่สีแดงสดข้างล่างนี้นะคะ เป็นไม้แผงนะคะ เป็นไม้แผง เขาเป็นตัวฤาษีโกนธัญญะนะคะ แล้วเขาแผงออกสีแดงส้มทั้งใบนะคะ ทั้งใบเลย ค่อยๆดูไปนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะมีหลายถาด อันนี้จะเป็นตัว สุรเสนหรือพญาสุรเสนนะคะ เป็นไม้โบราณ ส่วนต้นนี้สวยมากๆ เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ ใต้ใบมีหูแล้วก็ติดด่างด้วยนะคะ เป็นลูกไม้ใบหอก แล้วก็อันนี้จะเป็นนินอายาลานะคะ เป็นนินอายาลา ส่วนตัวนี้เป็นลูกไม้มิ่งมงคลนะคะ เป็นไม้โชว์กระดูกนะ เป็นไม้โชว์กระดูกต้นนี้เนาะ